สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแบบชุดตู้เครื่องเสียงแบบใหม่นะครับผมก็เป็น แนวเหมือนจริงเพิ่มยิ่งขึ้นครับ เก็บรายละเอียดมากขึ้นครับผม ก็มันจะมีพวกหน้าดอกครับ แบบเป็นรูปหน้าจอครับผม มีหน้าดอกเก็บรายละเอียดหน้าดอกลำโพงครับผม ให้เหมือนจริงยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็มีพวกหน้าจอ ครับเป็นรูปจอ ก็อันนี้ก็สามารถเลือกเป็นชุดได้นะครับ ก็มีทั้งชุดของมันก็มีทั้งตู้นอก ตู้ในแคป แล้วก็ตู้ด้านนอกที่ท้ายกระบะนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้แบบใหม่ครับผม มีหน้าจอด้วยครับนี่ครับ ไฟก็สามารถเลือกสีได้นี่ครับ ลำโพงก็แบบยืน แล้วก็อันนี้ตู้ภายในแคปนะครับ นี่ครับ แบบใหม่เก็บรายละเอียด เหมือนของจริงนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ชุดแผงประตูก็มีด้วยนะครับ ชุดแผงประตู ก็สามารถเลือกสีเป็นชุดได้เลยครับผมสมมติว่าเนี่ยครับ เราเลือกตู้ท้ายกระบะแดงนะฮะ ตู้ในสีแดง แผงประตูแดงก็เลือกได้หมดครับผม แล้วแต่ลูกค้าครับ ก็สีชุดไฟก็เหมือนกันครับผม นี่ครับสามารถเลือกได้ครับผม แล้วแต่ลูกค้าครับ เลือกสีตู้ได้ เลือกสีไฟในตู้เครื่องเสียงได้ครับ ได้หมดครับนี่ครับนี่ตู้ชมพูไฟสีฟ้าครับได้หมดมี power นี่ครับ มีคาวปลา นี่ครับ เก็บรายละเอียดเหมือนของรถยนต์จริงๆหมดเลยครับผมนี่ ก็เป็นชุดตู้เครื่องเสียงครับ มีไฟเหมือนกันครับตู้หลังสามารถเลือกสีได้ครับผม เนี่ย นี่ พยายามเก็บรายละเอียดให้เหมือนจริงเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ ไอชุดตู้ใหม่นี่ก็ที่ผมทำขึ้นมาก็เป็นชุดตู้ที่แบบสามารถ เมื่อก่อนทำแบบยึดตายตัวเลยครับกับกระบะแต่ไม่สามารถถอดได้ แต่ว่านี้คือเราตีกระบะขึ้นมาก่อนแล้วสามารถใส่ตู้ได้ครับนี่ฮะ ใส่ วางลงไปครับ นี่ ลงเลยครับ นี่ สามารถแบบถอดและใส่ได้ครับ ถอดใส่ตู้ได้ครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นเป็นแนวเล็กก็ยกตู้ออกครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำแจ็ค เสียบที่กระบะไปให้ครับ สามารถถอดและใส่ได้ ก็ สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify นะครับ เบอร์โทรก็ 082-4358636 นะครับ มีสาขาเดียวที่ Hatyai ครับผม หรือไปติดตามผลงานได้ใน Facebook หน้าแฟนเพจ หรือ YouTube นะครับ พิมพ์หน้า Google เลยก็ได้ครับว่าช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ ที่ร้านรับประกันงานทุกคันนะครับ ทุกอย่าง รับประกันว่าสั่งมาแล้วได้ของทุกคนทุกคันนะครับ ถึงจะมี ช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าที่ร้านรับประกันนะครับผมทำส่งทุกรายครับผม และรับประกันงานด้วยครับถ้าเกิด มีอะไรนี่ที่ร้านก็จะดูแลให้ครับ หลังการขายครับผม สนใจก็สั่งตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 082-4358636 ฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ